สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิ
การเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์มีมาตั้งแต่คราวตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีเมื่อปีพุทธศักราช 2325 โดยมีหลักฐานปรากฏในพงศาวดารหลายฉบับกล่าวไว้ตรงกันว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคข้ามฟากจากพระราชวังกรุงธนบุรีมาณฟากฝั่งตะวันออกเสด็จขึ้นฉนวนหน้าพระบรมมหาราชวังประทับพระราชยานมีตำรวจหลวงแห่นำและตามเสด็จพระราชดำเนินสู่พระราชนิเวศมณเฑียรสถานทรงประกอบการพระราชพิธีปราบดาภิเษกเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครั้งในรัชกาลต่อๆมาพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดริ้วขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในโอกาสสำคัญต่างๆอาทิ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมโภชพุทธศักราช 2454 ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ได้เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2468 โดยในรัชกาลที่ 7 นี้เมื่อปีพุทธศักราช 2470 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการชำระรูปแบบการจัดขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคขึ้นใหม่เพื่อความเหมาะสมกับพระราชพิธีที่สำคัญ เช่นมีการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในการพระราชพิธีฉลองพระนครครบรอบ 150 ปีเมื่อปีพุทธศักราช 2475 นับจากนั้นก็ว่างเว้นการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารค มากระทั่งปีพุทธศักราช 2500 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในงานฉลอง 25 พุทธศตวรรษหรือพุทธชยันตี 2,500 ปีแห่งการปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหลังจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการจัดขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคอีกหลายครั้ง